เบื่ออาหารเราก็ปวดทั้งตัวเลย แก้ไงดีเราไปดูกัน เบื่ออาหารมันก็มีจากหลายสาเหตุนะครับ นอกจากจะทำให้เราไม่มีความสุขแล้วเนี่ย มันยังทำให้เราปวดตามตัวได้ด้วยครับ เพราะว่าสารอาหารไปเลี้ยงไม่พอ จากสาเหตุหลักๆก่อนนะครับ สาเหตุแรกเนี่ยก็คือท้องผูกนั่นเองครับ เวลาเราท้องผูกนานๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะกินอาหารอะไรเนาะ แล้วก็ทำให้เบื่ออาหารได้ด้วย วิธีแก้ก็ง่ายๆเลยก็ให้กินยาระบายนั่นแหละครับ แต่ว่ายาระบายที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือธรณีสันตคาตตัวเดิมนั่นเองครับ กินประมาณ สองถึงสาม เม็ดก่อนนอนนะจะทำให้เราระบายได้มากแล้วก็ง่ายขึ้นแถมแก้ปวดเมื่อยเนื้อตัวได้ด้วย ที่สองก็คือเครียดนอนดึกกินน้ำน้อยตัวเนี้ยมันก็ทำให้เราเบื่ออาหารได้ วิธีแก้ก็คือแก้ตามที่เราขาดนั่นแหละครับ ถ้านอนน้อยก็นอนให้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้สาเหตุนะครับ ให้ลองเอาผักขมๆมากินดู เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นพวกน้ำย่อยนะออกมาได้ดีมากเลย เช่นมะระขี้นกมะระ สะเดาขี้เหล็ก พวกเนี้ยครับ ก็กินทำเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าจะมากินสดๆ เอาสักนิดนึงเนี่ยพอมันขมๆเข้าปากแล้วมันจะเริ่มอยาก